ฮัลโหลค่ะ อู่มังกรหรือเปล่าคะ วันนี้ฉันสามารถเข้าเอารถไปที่อู่ได้ไหมคะ อะไรนะคะ อ๋อ โอเคค่ะ
เรา ไม่ได้เกิดมาเป็นคนแรกบนโลกใบนี้ และเรา ก็ไม่ใช่ผู้ครอบครองทุกสิ่งเป็นคนสุดท้าย เมื่อถึงเวลาที่เราต้องจากไป ก็จะมีใครเข้ามาแทนที่เสมอ
ใครอยู่ไหมคะ สวัสดีค่ะ มีคนอยู่หรือเปล่าคะ
ขอโทษนะครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
สวัสดีค่ะที่นัดไว้เมื่อเช้าอะค่ะ
อืม เช้า แต่ว่าอู่เราเปิด8 โมงนะครับ ถ้าโทรมาเมื่อเช้าน่าจะไม่มีใครรับสาย
อืมพอดีโทรมาแล้วตอนเช้าแล้วมีผู้หญิงเป็นคนรับสายอะค่ะบอกให้เข้ามาได้เลย
เออไม่เป็นไรครับ รถคันนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นรบกวนพาไปดูรถก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ดูจากอาการแล้วก็ไม่หนักมากนะครับแต่ว่าต้องทิ้งรถไปสัก2-3 วัน
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ถึงแล้ว อืม
แล้วว่าแต่อันนี้กลับยังไง
อ๋อเดี๋ยวเพื่อนมารับค่ะ
โอเคครับงั้นก็ขอบคุณมากนะครับ
งั้นเดี๋ยวขอตัวกันนะคะ
เสร็จแล้วโทรบอกนะครับ บอย
ครับผม
ผมว่าพักตรงนี้ก่อน มีมาใหม่นิดเดียวผมว่าเอาข้างหน้าก่อนดีกว่า
เป็นไงบ้างเขาคิดแพงปะ
อืมก็ไม่นะ แล้วก็แบบราคาเป็นกันเองด้วยอะแต่ที่สำคัญคือเจ้าของอู่หล่อมาก
อืม แหมไม่ได้เลยนะ อืมแต่ เขามีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอ
หึ ไม่นี่ เมื่อกี้ก็คุยกับพี่เขาแค่สองคนเอง
อืม แต่เมื่อกี้อะพี่เห็นมีผู้หญิงยืนอยู่ ในร้านกับเขานะ
อะ
ก็นึกว่าแฟนเขาซะอีก
อืมไม่มี มีแค่ฉันกับพี่เขาแล้วก็ช่างแค่นั้น
เอ้ยแกไม่ได้สังเกตหรือเปล่า เออช่างมันเถอะ จะไปไหนต่ออ่ะว่าจะชวนไปกินอะไรหน่อยไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะหิวอ่ะ
ไปดิเดี๋ยววันนี้พาเลี้ยงข้าว เพราะว่า วันนี้มารับเออโอเค
พูดแล้วนะ พูดแล้วนะ
ดีล
อ่าโอเค
นี่เหรอ
ใช่
ทำอะไรบ้าง
จะมีเก็บสีตามรอยนี้รอยรอบคัน
อืม
พี่บอลเราไปดูตรงประตูหน่อย นิดนึง
น่ายาก สบายมากนะ
ทำเขาก่อน
โอเคได้
ลูกค้าสวย
แหมเอ้ยมือไม้อ่อนเสือกกิ้งซะด้วย เชี่ย ตาฝาดปะวะ เฮีย หายไปไหนวะ นี่กูตาฝาดจริงเหรอเนี่ย
ทำอะไรพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหลอกเลยอย่าหลอก
เดี๋ยวผมเอง
โอ้โหหัวหน้า มาไม่ซุ้มเสียงเลย
พี่มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่เข้าไปทำงาน
เห็นผีดิ
ผีบ้าอะไรก็มาแสก
ผีในโรงรถอ่ะ
ๆโหเขาทำงานตั้งหลายคน ไร้สาระไปตามมาดูนี่
ผมเห็นจริงๆเฮ้ยหัวหน้า เจอจริงๆหัวหน้า
คุณน่ากลัว พี่มาดู
เฮ้ย
มีอะไรที่ไหน
ผมเห็นตรงนู้นเลยจริงๆ ใช่ครับไม่ต้องเสียง ไป เฮ้ย เห็นจริงๆ ผมเห็นจริง
ไม่ใช่ว่าพี่จะอู้งานนะ
ผมไม่ได้อู้หัวหน้าผมเห็นจริง
พี่มาดูตรงนี้มา มันมีอะไรที่ไหน มาดิไปดูด้วยกัน
เฮ้ย เฮ้ย
กูก็บอกกูเห็น กูผิดอะไรอ่ะ กูเห็นเนี่ย กูคนเจอ
ไปทำงาน
ครับ
มึงมาอยู่ที่ของกูทำไม มึงมาอยู่ที่ของกูทำไม มึงมาอยู่ที่ของกูทำไม
ฟันเลยวะเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษนะครับให้รอซะนานเลยรถติดมากเลย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ เอกสารเซ็นตรงนี้เลยนะคะ
ได้
ตรงเนี้ยค่ะ
อืม อันนี้สามารถพาเข้าไปดูข้างในก่อนได้ไหมครับ
อืมไม่เป็นไรค่ะ เข้าได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
ไม่ไปด้วยกันเหรอครับ
ไม่ดีกว่าค่ะ เชิญเลยค่ะ
อืม อันนี้เรายังสามารถต่อรองราคาได้อีกสักหน่อยไหมครับ
จะเอาเท่าไหร่ก็ ได้เลยค่ะ ตามนั้นเลย เซ็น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 เลยค่ะเซ็นเซ็นเซ็นเลยค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อไม่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เชิญเลยนะคะ
ไม่ไปด้วยกันเหรอครับ
ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ให้ผมเข้าเดียวเลยครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เป็นไง สบายใจขึ้นไหม ผมทำบุญบ้านให้แล้วทำบุญอู่ให้แล้ว
ครับผม
สบายใจหรือยัง
หัวหน้าไม่เจอหัวหน้าไม่รู้หรอก แต่ผมก็สบายใจแล้ว
ไร้สาระเดี๋ยวผมจะให้คนมาตั้งศาลอีก
มาตั้งแต่เที่ยง บ่าย 3กูยังไม่เสร็จเลย เราเล่นหนังเลยเนี่ย ไม่ได้พูดเหมือนกูแน่ดูทรงแล้วเนี่ย เล่นเป็นไรแล้วอะ เฮ้ย ยิงกันด้วย อันนี้เย็นเจี๊ยบเลยสัตว์ ยังไม่ได้เข้าใช่ไหม ทำหน้าดุด้วย กูผิดอะไรวะเนี่ย เฮียไม่มีใครคุยกับกูไม่ว่า เป็นเหี้ยอะไรที่กูคุยกับกูตรงนี้แน่เลย
อ้าวสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ
พอดีว่าจะเอารถมาให้ทำหน่อยอะค่ะ
เออพี่ไม่นัดมาหรือเปล่าครับพอดีว่า ปกติเรามีแต่คิวนัดนะครับ แต่ผมน่าจะออกไปข้างนอกพอดีเลย โชคดีที่ยังไม่ออกไป
นัดค่ะ โทรมาเมื่อเช้านะคะ แล้วก็มีผู้หญิงรับสาย ผู้หญิงเป็นคนนัดคิวให้
ผู้หญิงเหรอครับ
ใช่
เออไม่เป็นไรครับ แต่ว่าเดี๋ยวงั้นผมขอดูรอยรถก่อนได้ไหมครับ
ได้ได้ตรงนี้เลย
ผมว่าก็ไม่เยอะมากนะครับ แต่ก็ต้องรอคิวนิดนึง
จะหนักๆข้างหลังนี่นะ
อ่า พาไปดูหน่อย
นี่ไงสุดเลย
อืม
ที่นี่มันแรง ต้องตั้งศาลพระภูมิให้เขา ถ้าไม่ตั้งศาล ให้เขาก็ต้องทำพิธีกรรมขอขมากรรม จุดธูปมา9 ดอก เจ้าภูมิเจ้าจงเจ้าที่เจ้าทางจงปกปักรักษาลูก เจ้าของเจ้าที่เจ้าทาง ที่นี่ดูเถิดสาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสาธุ
เราขอบคุณท่านมาก และเราฝากขอบคุณเขาด้วยนะ
เออ มีอะไรหรือเปล่าครับอาจารย์
ต่อไปจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามา แต่เองต้องรักษาสัจจะ ไว้ให้มั่น ต้องมั่นทำบุญ ถวายสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ หมดหน้าที่ของข้าแล้ว ข้าขอตัวก่อน
ยังไม่หมดแล้ว เดี๋ยวพี่เจอกันโชคดี ครับ
คัด เลิกกองครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณครับ
อ้าว
เลิกกองแล้วครับ
ผมอ่ะแล้วผมอ่ะ
เลิกแล้ว
เลิกแล้ว
ครับ
เลิกแล้ว
เอากูมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยใจเย็น
กูขอแล้วตั้งแต่เที่ยง สัตว์จะไม่ได้พูดสักคำ
นี่เลิกแล้ว
เลิกแล้ว
โอ้ยเหี้ยคอแห้งด้วย
แม่ง ของเขาวาง แม่งมึงกลับเลย
กลับ
ไอ้เหี้ยกูไม่ทำ
มาตั้งแต่กี่โมงอะ
มาตั้งแต่กี่โมงตั้งแต่เที่ยง เที่ยงเหรอ ไอสัตว์จะ4 โมงแล้ว
นี่กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
สักคำกูยังไม่ได้พูดเลยเหี้ย ไม่ต้องแล้วคนนั้นพูดติดตาม500ไอ้เหี้ยเปลืองอะไรนะ500เนี่ย
ใจเย็น
โถใจเย็นอะไรอ่ะใจร้อนหมดอยู่ดีอ่ะ
พี่รู้จักพ่อแล้วนะ
พี่รู้จักพ่อผม
ครับ
พ่อผมรู้จักพี่ไหม
พี่เคยถามพ่อเขาไหมว่าพ่อเขาอยากรู้จักพี่ไหม
ไม่ต้องเสือกมานี่ ไม่ไหวแล้วไม่มาแล้ว
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องขอบคุณนี่แล้วพวกนี้นี่ แดกก็หน้าตามแดกก็ตามหน้าเป็นเส้นเลยลุกกลับบ้านไม่ต้องมาไม่ต้องมาแม่งละกองเนี้ย
ครับ
ไอ้เหี้ยผู้ติดตามผู้ติดตามแม่งคิดกู500พอตามให้กูอยู่3 เส้นไอ้เหี้ย กูไม่กินกลับบ้าน ไม่ต้องแดกไอ้เหี้ยครับ แม่งไม่ได้เล่นเหี้ยเลยเอากูลืมคืนเลยคืน
ครับ
ตั้งแต่ผีแล้วไอ้เหี้ย
ขอบคุณมากนะ
ไม่พูดกับกู
ขอบคุณมากนะ
ใช่จ้างมาทำไมไอ้สองตัวนั่นน่ะนะไอ้หัวทองไอ้เสื้อดำอ่ะแม่งพูดไม่พูดเหี้ยอะไรกันเลย
เดี๋ยวเรื่องหน้าเรื่องหน้า
ไม่ยังมีอีกเหรอ พอ
No. เขายังมี
นี่มึงกับกูพอเรื่องนี้ กูยังไม่ได้พูดเลยกูยืนฉาบทั้งวันเนี่ย
ไม่มีใคร
อีกนิดนึงกูเป็นพนักงานแล้ว มึงให้กูมาทำไมอ่ะ
กลับเถอะนะ
กลับ ใส่เกงไอ้สัตว์เดี๋ยวตำรวจลากกูไอ้เหี้ย ไม่ต้องมาหามันอีก ไม่ต้องลนค่อยๆกลับไอ้สัตว์ รีบมา กลับบ้าน
พอแล้วไอ้เหี้ยถ่ายอะไรกูโดนด่าอยู่เนี่ย